อืม พานหัวกำลังเก็บ ทำความ สะอาดนะครับ เออ นี่ไปชื่น ไม่ไหวเลยนี่ไม่ไหวเลยนี่ไม่ไหวเลยนี่ ทีเลยนี่มันกินบ่ได้ เออโอ้ ผู้ชายเรา กลมปุกเลยครับ ฮะลูกสาวจะกินหัวพ่อเหรอลูก อืม แฮม อร่อยจังเลยทำปากเบี้ยวอีกไอ้หยี ทำปากเบี้ยวอีกไอ้หยี ทำมุมปากให้ผู้บ่าววะ โอเคกิน อืม มันนี่มันนี่เวทผู้ใดเนี่ย ชื่น อย่า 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 อย่า
แต่เจ้าจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก
เจ๊เจ๊ตะแคงตะแคงตามองไอ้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  เหลตามองควานหัวอยู่ แต่ชื่อนี่ไม่เป็นไรนะครับควานหัวเข้าได้นะ แต่กับพระเอกใหญ่เราเนี่ย อาจจะ นิดนึงเดี๋ยวเข้าได้ไอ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 ้จับงานรอ มาแล้วซื้อกล้วยให้บัวไม่ทัน เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้าไปเลย เออ เดี๋ยว กันนี่มาถอย หืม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  เองนี่ ยังเชียร์พ่อบ้างไหมลูก ฮะ เองนี่ หืม เป็นไรนะไม่เป็นไร อืม ไม่ยอมควานเลยนะ ยอมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ระบายดู แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกแม่ อืมอืม อืม ก็ <laughs> หอบหญ้าไป ดู ตาก็ดูช้างนะถอย หอบยาไปตาขึ้นดูจัง เออ เฮ้ย เบื่อไม่ไหวครับผมเดี๋ยวเย็นๆค่อยกิน ตอนนี้ตึงแล้วดูสองเจเหนื่อยแล้วเหนื่อยกับการ การยืนแล้วดูไปอ่ะ อย่านะ อย่า อย่านะ จะมาแย่งไม่ไหวแล้ว ถือไว้ทำไมเนี่ย ถือไว้เพื่ออะไร เพื่อห้ามไว้ลูก เคยโดนไหมเวลาเป็นเด็กกับพ่อโดนดีนั่นแหละ เอ้ย ถอย ถอย ไอ้ยะ เฮ้ย เออ อืม ดีขึ้นมาหน่อยครับ เจ้าเล่ห์ตามภาษาเขาแหละ ผมบ้าไปแล้วหนึ่งคน อ่ะเหลืออีกนิดนึงนี่ตรงนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อืม แฮมแฮมแฮม แฮม แฮมแฮม บัวโอ้ชน ชนเลย ไอ้นี่นี่ เข้าใจไม่ได้เลยดิ อืมชนได้ชนเหล็กเอาก็ได้วะ เอ้ย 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 เขาจะมาทำไมน่ะไป เบน เดี๋ยวดูทำดูทำแซวอีก ไป เบนไป ไป ไป เดี๋ยวไปนู่นไป อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม ผมก็กวาดอยู่นะ อืม อืม นี่คือเข้าแบบซอฟต์ๆเลยนะแม่ เข้าแบบซอฟต์ๆนะ ถ้าฝึกจริงๆนี่ ต้องผูก ที่เหมือนก็ฝึกช้างใหม่นะ นี่เราก็ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถรถลูกโอ้โห ไปดูไงหน่อยไม่หน่อยนะแม่นี่ถ้าผมไม่อยู่เดี๋ยววิ่งชนเลยนะนี่ ดูดูดูหน่อยหน่อยไหมล่ะ หน่อยไหมล่ะไอ้เหี้ย ต่อหน้าต่อตาเนี่ยให้คุณตามาเองนะ บัว อืมอืมอืม อืม แม่แม่บอกแสดงหลายบอกว่า เยีย เยีย อืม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  อืมเหมือนเหมือนเหมือนเราห้ามลูกไหม ห้ามลูกว่าอย่าทำลูกมันไม่ดีแล้วลูกก็ ฟังเราทำแต่ไม่ได้สนใจเราหรอกดูละ เสือคนดีคนเก่ง <chuckles> เออเสร็จแล้วนะ อืม อืมโอ้ย หัว โอ้ยแต่ละตัวพี่น้อง ถอยลูกถอย อันนี้ก็หนีไปแต่ละตัวอืม อืม เป็นธรรมดา ของบัวของชื่น เขาแท็กทีมกันได้บอกพ่ออย่าห้ามพ่ออย่าห้ามมันว่าพูดในใจแรกอ่ะอืมแค่พ่อไม่ห้ามนะใช่ไหม ก็ว่ากันไปนะครับ สนุกสนุกสนาน เครียดนะครับเอ่ออยู่ในความปลอดภัยแม่แม่ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะฮะ อืมเอาละเอาอย่า เออตอนแรกว่าบัวไม่ไม่ถึงสายไฟอะ แต่คิดผิดแล้ว ผมว่าบัว ถึงสายไฟอยู่ ลิงหรือลูกช้างวะ มันลูกลิงหรือลูกช้างวะ หึ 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 มันลูกลิงหรือลูกช้างวะ อืม เดี๋ยวก็อื้อออกอื้ออื้อออกมานะครับแม่แม่ อืม ส้มขี้ดื้อ ส้มขี้ดื้อ อันนั้นก็เสี่ยวนะ เสี่ยวว่าเสี่ยวตัวนั้นทำตัวนี้นะ แต่ว่าคนอยู่นางแสดงเก่งบ้านนี้นี่ อยู่คนอยู่นางไม่ทำหรอก คนน้อยๆเนี่ย อืม พอเขาขี่แล้วนิ่งนะ อืม เออ <laughs> ล่าสุดจะกินหัวผมละ ไอ้ลูกรักไอ้ลูกรักลูกรักลูกรัก ได้เลียวเนี่ย ในมือนี่ลั่นเลยครับ สมัยเป็นเด็กเราก็โดน คุณครูเนาะอันนี้พูดเรื่องจริงนะแม่ก็โดนแหละไม่แต่ผมหรอกแต่ทุกวันนี้ เนาะอย่างว่าแหละเอ่อ ครูห้ามตีเด็กนักเรียนนะครับ ฟาดแล้วไม่ใช่ธรรมดานะ โกงไม้แบบ เปียะ เปียะ เปียะแม่ ใครทันอันนี้บ้างสมัยไอ้ ชอกกระดานไหมฟาดใส่มือแหมโอ้เฮ็ดบาปกันนะคุณครูก็ได้ ฟาดใส่มือเลยครับ แม่หลายท่านก็คงโดนนั่นแหละไหนใครเคยโดนแบบ ขนมจีบบ้างอย่างงี้นี่ ได้ครับ ติชตีมือโอ้เอาละครับลูกลิงนะลูกลิง ลูกลิง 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 พี่โดนเข้ามุมโต๊ะนะเสือ โดนประจำฮะ แหม ที่ทำการบ้านไปไม่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะกลัวโดนครูตีนะ เล็บ เล็บ แทบหลุดมา เคยโดนเจ็บมากใช่ไหมครับ เออลูกลิงลูกลิงแม่ลูกลิงลูกลิงลูกลิง เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกลิงลูกลิงเนี่ยลูกลิง เยอะ เยอะเกิดเกิด ผมลูกลิงครับ นี่ผมผมลูกตัวนี้นี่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  นี่แม่ผมครับ แม่ผมก็ ก็ไม่เบานะครับนี่ประมาณสามตันแปด ผมก็ไม่เบานะครับ อืม นี่ชนเสาโชว์เลย เสานี้มันแข็งนะเขารู้ว่าชนแล้วมันไม่ไม่เสียงดังเขาก็ไม่ชนนะ อืมอะไรสองเจกำลังประชุมอะไรอะไรไปเดินเล่นเลย แม่ๆก็เรื่อยๆครับเราไม่รีบนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ จะเอาช้างไปไหนนะแม่ๆเนาะเราก็อยู่ที่บ้านเราเนาะ ไม่อยากให้เขาเครียดนะครับเราก็จับไปเรื่อยๆอ่าถ้าเป็นเรามาฝึกขี่ช้างรับคงรับแขกสมัยก่อนเราต้องรีบนะครับต้องคุมกันวันสองวันสามวัน ต้องขี่ได้เลยอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราไม่รีบนะครับเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ แต่ก็คงใช้เวลาไม่ถึงเดือนแล้วครับ แต่ก็เรื่อยๆนะครับ เย่เย่เย่ได้ยินเสียงรถไม่ได้นะช้างผมก็ไม่รู้เป็นไร เวลาเขาได้ยินเสียงรถหรือเสียงอะไรที่มันดังๆก็จะคึกคะนองนะ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ไอ้เหี้ยชนเสาเสามันไม่โยกไงเลยไม่ค่อยอยากจะชนเท่าไหร่หรอก เสาอันไหนชนแล้วโยกอะแล้วคนให้ความสนใจจำไม่ดี อะไรชนแล้วมันสั่นอันนั้นชนดีเอ้ยไปแทงด่าน้องอีกบัว เออ <chuckles> ท้องกลาง ไอ้เหี้ยชนนะเนี่ย ท้องกลางนะ อืม ไม่ไหวแล้วเจ๊ไพท้องชีแตก อืม เจอะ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  เอาเป็นว่าบัวบานนะครับผมเลือก นะครับผมเอ่อเลือกแทนแม่ๆผมพูดแทนแม่ๆได้เลยว่า ผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขานะครับ บัวบานนะครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขานะครับ เจะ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  อืม บัวบานครับเอ้ยอ่ะอ่ะสองเจนะครับสองเจนะครับ สองเจนะครับ เอออ่ะแม่ของห้อย แม่ของบัว อืม อ่ะแม่ของบัว นะครับ มาแล้ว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 ลุงหยวนพรมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วโอ้โหเว้ยเอาหนีเลยเอาหนีแล้วฉันจะไม่วางนะ เพราะว่าถ้าฉันวางฉันเสียอ่ะเธอเธอไม่วางแย่งกับมือก็ได้วะ ไม่วางแย่งกับมือก็ได้วะ อ่า ชึบชึบชึบ อ่ะเธอโนอยากมีส่วนร่วมไม่เยอะ ดูครับโนอยากมีส่วนร่วมครับ นี่ครับ เธอจะมาแย่งฉันละพูนไม่ได้หรอก ฉันกอดไว้เลย ถ้าปล่อยไว้นี่เสียแน่เนี่ยดูนะดูเจลำพูนเอาไวมากนะ ถ้าไพบูลย์เผลอนี่แย่งคามือนะใครดูนะ ใครดูนะ นะนะเอาไว้นะจ้องนะ จ้องนะดูจ้องนะ จ้องนะอันนี้นี่ ภาพเริ่มแตกแล้วโอ้ภาพเริ่มแตก อาชีไม่ไม่ได้กินหรอก อืมมัน ใช้ซัมซุงอะไรนะครับ อืม อืม เฮ้ยชึบ อ่าโอเคนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับแม่ๆก็รักแม่ๆทุกคนนะครับ ครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับ สวัสดีครับ